ลบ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 จะวิ่ง
เอาแค่2ตัวเหรอ
เห็นไหมเวลาแม่ยกบล็อกนะยกเอายกเอาของวันเกิดแม่ป๊าก็ยกบล็อกให้อันนี้7,000เอง
ป้าเป็นแฟนแม่หนูรอให้แฟนซื้อให้
ชอบพูดอย่างนี้อ่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรอะ
ใช่ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ สามย่านมิตรทาวน์เราอยู่ที่ Medium and More
Medium and More Medium and More เนี่ยมันจะเป็นร้านที่แบบเหมือนขายเครื่องเขียนแล้วก็นู่นนี่นั่นจิปาถะจุกจิกน่ารักแล้วไม่มีมุมแบบคราฟอะไรอย่างงี้ด้วย
น่ารักมาก มี อันนึงที่เราสะดุดตามมากวันนี้ค่ะ
อันเนี้ยเหมือนเคยเห็นหลายห้าง
ก็มีทุกห้างแบบนี้
ใช่
แต่
แต่ห้างนี้มันดูมันเยอะนะคุณแม่
ที่เซ็นทรัลก็มี
เขาให้ประดิษฐ์เอง
ไหน
ทุกห้างก็มีหมดลูก
เขาให้เลือกใช่ไหมเขาให้เลือกตัวได้เอง
แต่ว่าที่นี่เหมือนเยอะนะ
อ๋อเลือกตัวแล้วเราก็ปักลงไปในไอ้ตัวกล่องดนตรีเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วเลือกเพลงได้
ใช่เดี๋ยวดูตัวอย่างสำเร็จก่อนเจียวมามีแบบไหนบ้าง
อ๋อแบบนี้เหรอ
แล้วเขาจะให้เลือกเพลงได้ไง
เพลงแบบเจมินายอะไรอย่างงี้ได้ป่ะ
ไม่ได้
ไม่น่ามีใช่ป่ะ
อ๋อถ้าตัวสำเร็จเลือกเพลงไม่ได้แต่เผื่อตอนที่เรา
อ๋อ
DIY
เนี่ยเลือกเพลงได้
จะเลือกเพลงได้แล้วเพลงมีกี่แบบครับ
นั่นไงเขามีให้ดู
อ่า
จิ้มได้อ๋อจิ้มแล้วก็ฟัง
อ๋อเพลงก็ต้องเสียตังค์อีกครับ
ใช่ครับ250
อ๋อ
นั่นไหนฟังศีลกด1 2 3
ไม่เดี๋ยวจะทำเหรอจะทำเหรอ
จะทำ
เดี๋ยวจะทำอะไร
อ๋อเนี่ย
จะทำ
เพราะฉะนั้นก่อนเลือกเพลงเรื่องอันนี้ก่อนนี่ป้าเห็นว่าเขามีอันนี้
อ๋อเขามีเบสโอ้โหนี่ตัวเบสก็600กว่าบาทแล้วนะ
ใช่แล้วก็เอาแบบ
ตายแล้ว
นี่ไงแบบถูกถูก650นี่มีแบบหัวใจเล็กแล้วก็เป็นอย่างนี้นี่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 
อ๋อมีอันเล็กอันใหญ่แล้วมีเป็นชิงช้าถ้าชิงช้าจะแพงหน่อย 1,250แล้วถ้าเป็นบ้านแบบนี้1,250
มัน 1,500
พี่จิ๋วนี่น่ารักนะจิ๋ว
ชิงช้า 750
ไหน แต่มันติด
ไม่ชิงช้าไม้กระดกอ่ะ
เออไม่กระดก อ๋อมันไม่ได้หมุนติ้งติ้งติ้งอย่างนี้แต่มันจะกระโดกกระโดก
อ๋อ มันมีแท่นอันเนี้ยมันมีตัวข้างบน
900
ได้แล้วตรงนี้ได้อะ
มันแพงไปนะ650ก็พอแต่
งั้นเอาเบ็ดธรรมดาก็ให้มันหมุนเฉยๆ
อืมไม่แต่ถ้าหนู950ดูตัวอย่างก่อนลูก
ไม่เอาไม่เอา นี่ไงเมื่อกี้หนูเห็นนะปานี่
ไหน950อ๋อนี่
ใช่นี่มันจะเป็นอย่างนี้แล้วเป็นตัวขึ้นมา
ป้าว่าไม่น่ารักแบบ600น่ารักกว่า
งั้นเอาอันนี้ก็ได้
อืม
แล้วก็ใส่พ็อป
อ่ะงั้นเลือกตัวเลย
มันมีต้นไม้ตรงนั้นเห็นป่ะพิมพ์ต้นไม้ก็น่ารักนะตรงนั้นน่ะมีดอกไม้ต้นไม้
ใส่อันนี้
อันพระจันทร์เนี่ยหรอ
แล้วก็ใส่อันนี้
นี่ไงตัวอย่างแต่ผู้หญิงคนนี้มือไอ้ดอกลูกโป่งเขาหลุด
ไม่ใช่มันคืออมยิ้ม
อุ้ยนี่หนูน้อยหมวกแดง แล้วมีหมาป่าด้วย
อ๋อหมาป่าหางชี้มากเฮ้ยหรือว่าเอา
นี่ตรงนั้นก็มีตรงนี้นี่
สัตว์
ตัวเล็กๆเล็กๆเห็นไหม
จิ๋วแปลว่าสัตว์มันจะคลาสสิกกว่าหนูดูดีหมาเลยน่ารักมากเลย
ไอเนี่ยน่ารักไอ้นกฮูกอ่ะ
แมว
อันนี้มัน squirrel
นก อ๋อเหรอแปลว่าแมวน่ารักลูก
อันนี้หมา อันนี้หมาอันนี้
ฮูกน่ารัก
นกฮูกนกฮูกสองตัวน่ารักมาก
ชั้นบนก็มีนะลูกเนี่ย
นี่เข้ากันเลย
โอ้โห
นี่ไงนกฮูกสองตัวคู่กันน่ารักมาก
นี่แม่ชอบสนุปปี้
ไม่ได้ทำด้วยเหรอ
ไม่ทำเปลืองตังค์
อ้าวแม่บอกไม่ทำเปลืองตังค์กำลังด่าเราในว่ามันเป็นการเปลืองตังค์หรือเปล่า
เออด่าชัดๆเลยนะ
น้องนกฮูกคู่นี่240 คู่ละ
ต่อคู่
ต่อ1กล่องเนี่ย2ตัวแล้วก็น้องพระจันทร์นี้ 325 บาท
นี่น่ารัก
มันน้อยไปป่ะพิมพ์
มันโล่งไปจิ๋ว
เธอต้องไปหาตัวอื่นเนี่ยดอกไม้ไหมเนี่ย
เพราะว่ามันต้องมีตัวละครเด่นนะอันนี้มันเหมือนเป็นตัวประดับอ่ะ
ตัวประกอบ
นี้อันนี้น่ารักอ่ะ
ไหนอ๋อเออนั่นก็น่ารัก
290เอง
ไหนเป็นรูปอะไร
เธอจะเอาแบบนี้ พิมพ์เธอจะเอาแบบนี้ใช่ไหมลูกลูกนี่อย่างนี้
ใช่
แค่นี้จบเลยใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่มีนกฮูกแล้วใช่ไหม
มันโล่งไปไหมลูก
แต่สีก็เข้านะถ้าหนูจะเอาเน้นสีสันนะเออแบบนี้ก็
สีอย่างเงี้ยโอเคเข้ากัน
พอแล้ว
อันนี้ได้ไหมสลับกัน
จบไหมจบยังไงพี่ก็ติดกาว
จบจบจบ
น่ารักเลย
ชัวร์ไหม ชัวร์ไหม
<laughs>
ให้แป๊บนึงเราคู่กันอย่างนี้แล้วเอานกฮูกใส่ได้ไหม
มันจะแน่นไปนะ
นกคู่วางสองเนี่ยอ่ะไหนปล่อยสิ แน่นไปหมดเลยอ่ะ
แน่นไปไม่ได้ไม่ได้
<laughs> งั้นเอาแค่นี้แหละ
มันใหญ่ไป
หรือว่าหมาไหมหมาเล็กๆเอาไหม
เออไปดูที่มีหมาหรือแมวที่มันตัวเล็กๆอ่ะ
เป็นสัตว์เลี้ยง แมวอะไรเงี้ยครับ
แม่อยู่ในตะกร้า
เพราะว่าถ้านกฮูกอะมันตัวใหญ่
แมวกี่บาทคะ
อันนี้ 190
หมาก็มี
150ก็มีแมวแบบนี้แมวนี้น่ารัก
อันนั้นแมวนอนแล้วข้างบนมีอีกนะมีหมานี่พิ
อันนี้แมวอยู่ในตะกร้าน่ารักมากอันนี้ได้ไหมแม่
มพ์เดี๋ยวเธอดูอันนี้ก่อน
ใหญ่ไปนะใหญ่ไป
ใหญ่ไปใช่ไหม
เอาแมวอยู่ในตะกร้าแมวตัวเล็กๆอันนี้ได้ไหมแล้วก็อยู่ตรงข้างตรงนี้อย่างนี้
หาไม่เจอ
ได้ไหม
ได้ ก็คือให้ผู้ชายผู้หญิงจับมือกันใช่ไหมวางเลยวางเลย
ไม่ต้องจับมือก็ได้แค่ใกล้ๆกันแล้วก็นี่อยู่อย่างนี้
อ่ะน้องแบบนี้เลยครับ
ติดกาวเลยลาบา
ตามลาระบาย
ใช่ใช่มันดูสดใสหน่อยแล้วมันกล่อมนอนได้ด้วย
เพลงนี้
แค่นี้
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับน้องคิดราคาก่อน
ไม่อยาก
ลุ้น <laughs>
ให้ทายก่อนเร็ว1,700
2,000
2,000แม่ทายเท่าไหร่
ไม่ใช่เป็นลม
<laughs> เพราะว่าเงินใครคะ
เงินหนูสิ เงินแม่เงินแม่
ประมาณ 1,740 บาทครับผม
โอเค
ให้มันรู้บ้าง
อันนี้มันมีบัตรของอะไรลดได้
ทำไมป้าทายแม่นจังอ่ะ
แต่เดี๋ยวต้องไปจ่ายตรงโน้นใช่ไหมใช่ครับ
ช็อกมากช็อกโลกมากป้าเป็นคนที่ทายราคาแม่นมากนะคะทุกคนเวลาป้าทายราคาอะไรมักจะใกล้เคียงเสมอ
นี่ไงเขามีไอตัว กล่องดนตรีแบบนี้
อ๋อ
ก็เดี๋ยวประกอบร่าง
เออมันของ Gemini Fourth อะพอเปิดฝามันจะเห็นเป็นอันนี้เลยว่ามันเลื่อนอยู่
ใช่ หนูรู้การทำงานของมันใช่ไหม
มันใช้ดีดเอา
ก็มาดีดอย่างนี้เป็นดีดเป็นตุ่มๆตุ่มๆตุ่มๆ
เออเป็นตุ่ม
อ๋อเราไปจ่ายตังค์ก่อน
เฮ้ยป้าสบู่
ๆเอ๊ะเหมือนหนูเคยมีอ่ะใครให้หนูมา
กลิ่นเป็นรูปคานารูปเลยอะหอมมากอยากได้อะ
เออ อืม
แล้วนะ
ไม่เอาไปว่าไปทิ้งเป็นขยะ
เอาไปถูตัวได้ป้ามัน
ไม่เอาหนูไม่ถูกหรอก
ไม่มันหอมมากมันทำให้ตัวอันนี้กลิ่นดอกกุหลาบเลยมันกลิ่นตามรูปของมันอะ
อืม
อันนี้คือรูปอะไรอะ หอมจังเลย
เออหอมหอมหอม
รูปอะไรอะมันคืออะไรอะ
เออ
เทอราเรียมด้วยอ่ะ
อันนี้คือรูปอะไรอ่ะ
ฮะ
ไหน
หอมมาก
ทับทิมป่ะ
หนูขออนุญาตปาแล้ว
ไม่อันนี้ส้มโอเออทับทิมทับทิม <laughs> ทับทิมหนูจะเอาไปทำอะไรอุ้ยแตงโม
เราไปตั้งดม
หอมมาก
จริง
แล้วแตงโมมันกินอะไร
เหมือนจริงจังเลยกลิ่นแตงโม
เหรอ
รู้กินแตงโม
หนูว่าอันนี้หอมสุดแล้วอะป๊า
ป่าว่าลั่นโทมาจิ๋มมันวางประดับสวยด้วยเออ
ให้เลือกของอันนี้กลิ่นเหมือนแป้งเด็กอะ
ซื้อ ถ้าจะซื้อของ
อันเดียวพออันเดียวพอ
ให้แม่ดม
กินเหมือนแป้งเด็ก อันนี้ไม่ไหว อันนี้เวียนหัว
กลิ่นเหมือนดอกไม้
ไม่ไหว
ลั่นทมดีกว่าลูก
กลิ่นเหมือนแป้งเด็กอันนี้นะอันนี้นะ 120 120อยากทำอ่ะ
นี่เราสนใจอันเนี้ย อีกแล้ว ไม่น่าบอกเลย
ป้าดูป้าดูป้าดู
เทอราเรียม
หนูเคยทำแล้วจิ๋ว
ใช่ๆมีคนส่งมาให้ทำจำได้ป่ะ
จำได้ไหม
ตอนนั้นหนูยังเด็กอยู่แล้วแบบมีคนส่งมาให้ทำ
อยากได้อ่ะ
ไม่แต่เรา
อย่าไปโดน
เวลาเลี้ยงมันต้องมีไฟส่องอะไรด้วยนะจิ๋วมันจะไม่รอดไงลูก
ไม่ต้องไม่ใช่เหรอนี่ไงมันอยู่ตรงนี้ได้
มีมันต้องมีไฟส่อง
มันเป็นเห็นแล้วมันเป็นนกสองตัว อย่างนี้น่ารักอย่างนี้น่ารักอย่างนี้น่ารัก
คือหนูอยากทำหรือหนูอยากซื้อสำเร็จนะ
อยากทำเองแบบเลือกดอกไม้เลือกต้นไม้ตัดแล้วก็เอามาใส่
อืม
หนึ่งแสงเนี่ยใช้ไฟบ้านเลี้ยง
ไม่เห็นไหม
ห้ามใช้แดดนะแดดมันมีความร้อนห้ามตั้งโดนแดดเด็ดขาดแดดมันจะมีความร้อนถ้าริมหน้าต่างก็ไม่ได้ระวังไอร้อน
อ๋อ วันละกี่ชั่วโมงครับแสง
5-6 ชั่วโมงต่อวัน
อ๋อ5 6
5-6 ชั่วโมง
อ๋อ
5-6 ชั่วโมง
ต่อวัน
เราต้องพรมน้ำ
พรมน้ำเดือนละครั้งใช้ฟอกกี้ฉีด
อ๋อพรมน้ำเดือนละครั้ง
อ๋อเดือนละครั้งหนูทำได้
อ๋อแบบนี้ว่า
10 ที
10 ที
อ๋อ
มีคู่มือให้ครับ
ไม่
แล้วราคาเป็นยังไงครับที่บอกไอ้199นี่หมายถึงว่า
อันนี้แบบสำเร็จราคานี้เลยถ้าเป็นเวิร์กช็อปราคา390รอบสุดท้าย6
อ๋อสำเร็จ
โมงเย็นมีเปิดเป็นรอบๆ2 โมง
นี่ 2 ทุ่มแล้ว
ใช่ 2 ทุ่มปิดแล้ว
อ๋อไม่ทัน
ไม่ทันปิดเขาปิดแล้ว
ใช่ ก็คือวันเสาร์ที่แนะนำจองล่วงหน้า
อ๋อ
อ๋อ
วันธรรมดา walk เปิดทุกวัน walk in ตามรอบแต่แนะนำให้ inbox
งั้นสำเร็จเลยได้ไหม
ล่วงหน้าเลยเพราะว่าบางทีเรามีคิว
อ๋
เออเด็กจิ๋วครับ
บางทีเราไปจัดกิจกรรมข้างนอกถ้าเวลาน้อยก็
อ อ๋อ ก็สอบถามมาก่อน
สอยเลยได้
อ่าแล้ว 199มีอันไหนบ้างครับ
ต้องสอบถามก่อนก็ดี
ฝาอลูมิเนียมตัวนี้เลย
เหล่านี้ เหล่า
น่ารักจังเลย
อันนี้เขาชอบที่มีเห็ดกับเป็ดอ่ะ
ได้
พรมน้ำเดือนละครั้งได้
เออ ก็ได้นะลองเลี้ยงดูก่อน
เพราะทำเดือนละครั้งเราใช้ไฟโต๊ะเครื่องเขียน
ได้นั้นเลือกอันนี้ก่อนไปลองเซิร์ฟดูก่อนไป
เล็กไป
ถ้าเลี้ยงอันนี้รอดเราไว้วันหลังค่อยมาทำ
ไหนขอดูหน่อยสิคะ มีอะไรบ้างคะอธิบายสิคะ
มีลูกเป็ดสองตัวแล้วก็ตัวในปากขาวตัวหน้าปากเหลืองแล้วก็กินเห็ด
อืมเลิศ
199เอง
ไม่งั้นก็
อันนี้
วิธีดูแลนะครับเราก็ใช้ฟอกกี้จิ๋วเนี่ยใช้น้ำเปล่าที่เราดื่มนี่แหละ
มา
ใส่ฟอกกี้จิ๋วปกติเราจะให้น้ำเดือนละครั้งนะครับพ่นทิ้งไว้ก่อน อัดเข้าไปประมาณ10 ทีนะครับ
ทั่วๆนะ
หน้า 5หลัง5ก็ได้ครับน้อยๆ10
อืม
ทีเดือนละครั้ง
อ๋อเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งพอนะครับไม่งั้นน้ำจะท่วม
เพราะความชื้นมันก็เก็บในนี้แล้วไงจิ๋วมันชุ่มชื้นอยู่
ใช่ พอเราปิดฝาเนี่ยความชื้นก็อยู่ในนี้ไม่ไปไหน
อ๋อ
ทีนี้แสงแค่ไหนพอดูนะ อันนี้แสงไม่พอน้อยไป ถ้าลำไรอย่างเงี้ยได้อันนี้คือดีมากอันนี้แสงสีขาว
อ่า
อันนี้แสงสีทอง
งั้น
ก็จะได้แบบ feeling
อ๋อ
แสงแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมเพราะ
แสง
ไม่
ว่าโต๊ะหนูมันเป็นสี
ไฟได้หมด
โต๊ะหนู
ก็ไฟดาวไลท์เพดานมันสูงเกินไปไหม2.5
ส้ม
เมตรอย่างเงี้ย
ผมบอกไม่ได้ต้องอยู่ที่เราไปดูว่าแสงที่บ้านเรากระทบแค่ไหน
ไม่ใช้ไฟ
อย่างเงี้ยเห็นปะ
อืมต้องให้มันมีแววๆอย่างนี้อ๋อ
นี่ แววๆเนี่ยถ้าอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ
พวกนี้มันอยู่ได้นานกี่เดือนกี่อะไรหรือ
ห้องหนูหนาวตลอดเวลา
อยู่ที่ดูแลอยู่เป็นปีๆโหลตัวนี้มีตัวอย่าง ท้ายบนสุดก็คือ3 ปีกว่า
2 ปี
อ๋ออยู่ได้นานๆเลย
อยู่ที่ดูแลอยู่ที่ดูแล
อ๋อเหรอไหนขอดูซิ
เราต้องดูแลดี
ใช่เขาไม่ร้อนหลักการคือไม่ร้อนน้ำเดือนละครั้งน้อยๆแสง
อืม
ก็คือ 3 ปี
สว่างเพียงพอ
แล้วแอร์ถ้าอยู่ห้องแอร์ดีกว่าไม่แอร์ไหมครับ
ชอบมากชอบเย็น
ชอบเย็น
เป็นพวกรักสะอาดรักสบาย
ๆดีแล้วเพราะห้องหนูหนาวมาก
รักสะอาดรักสบายชอบเย็น
แล้วอย่างพวกนี้ก็อยู่ได้เป็นปีๆเหมือนกันนะ
วันนี้ before covid
ฮะเจอคุณแม่มาดูดิ
อืม เออ
คู่นี้เดี๋ยวพูด
<gasps> โห
อันนี้ปีสองก่อนโควิด2019 5ปี5 ปี
นี่ไงก่อนโควิดหมดเลย
เย็นมันก็เป็นระบบนิเวศเหมือนตู้ปลาปลาจิ๋วถ้ามัน
ใช่ใช่เหมือนกับ
settle แล้วมัน
ถ้ามัน settle มันก็อยู่ได้นาน
จะอยู่ได้นาน
โอ้อันนี้สวยจังเลยอ่ะ โอ้ดูดิ น่ารักอ่ะ
อยากได้สร้อยข้อมือด้วย
จิ๋วบอกไปทีที่สำเพ็งเท่าไหร่
ที่สำเพ็ง10 บาท
แล้วที่นี่ล่ะที่นี่เท่าไหร่
อ๋อไม่แต่อันนี้มันเป็นแบบสายมูเป็นแบบแต่ละวันของวันเราเลยวันเราเกิดวันอังคารอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงอ่ะไม่ใช่
มันจะทำไมอ่ะเป็นเครื่องรางเหรอ
แบบว่า born to be lucky
โอ้ราคาเท่าไหร่จิ๋ว
495ซื้อสำเพ็ง10 บาทถูกกว่า400เท่าตัว
โอ้ my god
<laughs> ถ้าเราไม่เคยเห็นที่สำเพ็งเราก็อาจจะซื้อแต่พอเรารู้แล้วเราก็จะ
จิ๋วไม่นี่ไม่เอาตุ๊กตานะจิ๋ว
มันเอามือปิดปากด้วย
ไม่ซื้อตุ๊กตาแล้ววันนี้มา
ถ้ามันถูกถ้ามันถูก
ไม่ไม่ถูกไม่
ถ้ามันถูกมากๆถ้ามันถูกมากๆว่า700
ไม่ เอานี่มา
เฮ้ยป้า ป้ามาดูนี่ก่อนนะ มันน่ารักมากเลยอ่ะ มันน่ารักมากเลย
มาไม่
เฮ้ยมีผู้สีขาว
มันก็ไม่ใช่ของแท้สิหมีภูมันต้องสีเหลือง
795
นี่มา ลองถือแบบนี้ดูสิอ่ะ ตามว่าน่ารักแบบเนี้ยแต่หนูจะไม่ใช้ใช่ไหม
มีกระจกไหม หนูเป็นคนไม่ชอบสะพายกระเป๋าอยู่แล้วไง
น่ารักนะ คืนไปก่อน
เขาไม่ชอบเหรอ
แต่เขาบอกเขาจะไม่สะพาย
เพราะ
มันจะหล่นไหลหล่นไหลไม่ชอบ
เพราะมันขี้เออแต่ว่ากระเป๋าลักษณะเนี้ยพอสะพายอ่ะมันจะแบบ
หล่นไหล
มันจะหล่น
ก็จะกระแลหนีไปดิ
โอ้แต่ว่าอันเนี้ยไม่หล่นพิมพ์เพราะมันไม่ลื่นมันเป็นขน
ไม่แต่ว่าแค่แบบต้องเป็นแบบ
ยังไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวก็ไม่ใช้
คนขี้รำคาญ
เฉียงอะ แม่
อะไร อ้าวมีกล่องจุ่มแล้วแย่เลย
<laughs> อาทอยแล้ว
มีกล่องจุ่ม
พอแล้วเราต้องออกจากไอ้บ้านนี้แล้ว <gasps> โอ้ย Make a Space Molly นี่หน่อย
นี่แม่ไม่เคยเห็นบ้างนี่เป็นอะไรอ่ะ
น่ารักมาก
มันอยู่ในลูกแก้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้อยู
ใช่อยู่ใน่ลูกแก้ว
จริงเหรอ อันเท่าไหร่อ่ะ
น่ารักจังเลย
เขามีราคาไหมนี่ไม่เห็นมีติดราคาเลย
จะดูราคาสิ ข้างหลังนี่
ไม่เห็นมี อ๋อ 380อ่ะ
380
อ้าวก็ไม่แพงสิ
เท่ากับในป๊อปมาร์ทเลยอ่ะ
อ๋อแต่กล่องเล็กแบบนี้ป๊อปอาจจะสามยี่หรืออะไรเงี้ยมั้ยใช่ไหม
จิ กึง ไม่ดูอันนี้ ถ้าอันเนี้ยจะ380เท่าในป๊อปมาร์ทเลย
มันเป็นไปไม่ได้
ซื้อ
ใช่จริงๆ เท่าในป๊อปมาร์ทนี่ไงที่ปาว่าไม่
ไม่เอาตัวเนี้ย มันไม่ค่อยน่ารัก
น่ารักจะตาย
ที่แม่เสลอซื้อมาผิดตัว
ตัวไหนนะ
อันนี้ rainbow ที่มันเป็นขาวกับ
อ๋อ
rainbow อ่ะ
เท่าไหร่นะ
9,900
9,900ไม่ได้เนี่ยปานานะไม่ใช่ปาฝั่งนะการที่หนูไม่
อ่าไปบอกให้แฟนหนูซื้อให้
เนี่ยแล้วชอบพูดอย่างเงี้ยถามว่าให้มีแฟนไหมไม่
ตั้งจิตอธิษฐานมู่หลานและนี่อะไร นี่อะไร
ไม่รู้แบบ
เอาสองตัวเหรอ
ไม่ มู่หลานกับแอเรียลแล้ว
เฮ้ยอย่าเอาแบบนี้ที่อันตรายมัน
ไม่เอาไม่ อันตรายเดี๋ยวซ้ำ
เอาคนเอาล็อตเดียวกัน
มู่หลานกับแอเรียลนะนี่อะไรบอกมา
ไม่รู้เกะกัน
แม่มาดูสิ
เราจะเอามู่หลานกับแอเรียลแอเรียลและมู่หลานนะหรือไม่ก็ออโรราหรือไม่ก็ซินเดอเรลล่าก็ได้
มาพันเซลน่ารักเนาะ
ลาพันเซลก็น่ารักมารีดาก็น่ารักเอ้ยน่ารักทุกตัว
ใจตัง
ยกบล็อกเลยไหม
เฮ้ย
ใจตัง
ยกบล็อกไปเลย
ใจตัง
ยกบล็อกน่ารัก
ตลกแล้ว
ก็สองตัวแล้ว
อืม
เห็นไหมเวลาแม่ยกบล็อกนะยกเอายกเอาของวันเกิดแม่ปั๊บก็ยกบล็อกให้อันนี้7,000เอง
ป๊าเป็นแฟนแม่หนูรอให้แฟนซื้อให้
ชอบพูดอย่างนี้รอบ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 จะวิ่ง หนูไม่ชอบความนิ่มๆอ่ะหนูชอบ
มีนี่ไหมอ่ะไอกระต่ายชื่ออะไรนะ
เจลลี่แคท
เจลลี่แคทมีปะ
ไม่มี หนูชอบอย่างเงี้ยมันขนๆอย่างเงี้ย
เจลลี่แคทมีไหมอยากรู้ร้านนี้ถูกป่ะ
มันเท่าๆกันแหละโม่กับยองมันมีเป็นกุญแจด้วยอะ
อ๋อเป็น character ดังเหรอ
เนี่ยมอทิส
ใช่
ไอ้นี่คือว่าหนูซื้อตุ๊กตาเยอะเกินไม่เอา
ป้า แต่ว่าวันนี้หนูยังไม่ได้จับตุ๊กตาเลยนะ
วันก่อนซื้อไปแล้วเว้ย
อันนี้ก่อนนี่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  ลองสะพายเป่าสิสะพายเฉียงได้แบบนี้
ไปกระเป๋าไป
วันนี้ป้าบอกจะพาหนูมาซื้อกระเป๋าแต่ยังไม่มีกระเป๋าเลยเพราะฉะนั้นป้าซื้ออันนี้ให้ ได้ไหมเหมาะมาก
หนูกล้าใช้เหรอ
กล้าเดินทั่วโรงเรียนเลย
ใช้เป็นโรงเรียนเหรอ
ฮะ
เดินทั่วห้างเดินทั่วห้างพูดผิด
ไปโรงเรียนไม่ได้ป่ะ
เดินทั่วห้างพูดผิด
เดี๋ยวโดนครูยึด
เท่าไหร่คุณแม่ดูสิ
ไหน
อุ้ยถูกกว่านั้นตุ๊กตานั้นอีก
695
เออไม่เหมาะกับหนู
นี่ตัวนี้นะตัวนี้นะ
ใส่ของได้ไหม
ใส่ของที่เยอะมาก
เยอะมากอะไรใส่ได้กระจิ๊บเดียวไหนลองรูดซิปแล้วลองเดินไปเดินมาตลกหรือเปล่า ไหน
เลือกว่าจะให้หนูสะพายชาแนลหรือสะพายนี้
อันนี้เก็บเถอะเสียว
นี่ไงจะเป็นวันที่ไปไงนั้นหนูบอกว่าเฮ้ยมันตกแล้วมันเปิดไฟอ่ะ
แปว แปว
อะไรอีกอะเนี่ยอะไรอีก
ไม่มีฐานไงแต่ว่าอันเนี้ย
อะไรอีกจ๊ะ
ถ้าตบแล้วมันจะเปิดไฟไงที่หนูตามหามานานมากแล้วอะอุ๊ยน่ารักมากเลยอะ
เฮ้ยเบาๆเบา
นี่ไงเห็นปะ
ๆอ๋อ
ใช่ไหม
อ๋อที่หนูเคยพูดบ่อย
มันมีสามระดับไงอันดับแบบหนึ่งระดับสองแล้วก็ปิดแล้วก็หนึ่งแล้วก็สอง
เฮ้ยตัวเนี้ยน่ารักดีนะ
ๆเออตัวเนี้ยขามันห้อยๆตลก
หนึ่งแล้วก็สอง เอาจะดีได้ไหมอ่ะ
ถ้าเอานี้ไม่เอากระเป๋านะนี่กี่บาทดูราคาโอ้
เท่าไหร่
890
890ไม่ใช่
แต่เป็นกระต่ายนี่เป็นตัวอะไรจิ๋ว
เขียนว่าแพร นี่มันจะมีชื่อ
chicken
อ๋อนี่ไก่นี่ลูกแพร
อยู่ อันนี้มันแบร์
ถ้าอย่างนี้เป็นตัวอะไร
ตัวนี้กระต่าย
กระต่าย
กระต่ายเพนกวินแมวหมาก็แต่เพราะตัวเนี้ยน่ารัก
ตัวนี้กระต่าย แล้วมันตัวไหนอ่ะ
แต่หนูเลือกเอาระหว่างนี้กับกระเป๋าแต่กระเป๋าเขาบอกว่าเนี่ยเหลือตัวสุดท้ายนะเพราะว่าอะไรคะ
โอ้ ของขาด
ของขาดต้องเอาไปเย็บเองเหรอ
ตลกไหม
<laughs> มัน run out <laughs> ไม่จะพูดไงละ
เนี่ยมันเป็นจิ้มจิ้มได้ เป็น phone holder แล้วก็ cute feet timing off
Phone holder ยังไงอะลูก
soft เนี่ยเขาเป็นรูปอย่างเงี้ยว่าตั้งอย่างเงี้ยได้อะ
อ๋อ
นี่ไง
โอเคเข้าใจแล้วเออแล้วเป็นอะไรอีกนะเป็นสบู่ได้ด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ cute feet แล้วก็
อ๋อ
timing off ตั้งนาฬิกาปลุกได้ด้วย
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้หรือเปล่า
เขาไม่เอากระเป๋าแล้วเขาจะเอาโคมไฟ
ฮะ
อันนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกอยากได้โคมไฟมากกว่ากระเป๋าราคาเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวโทรศัพท์หล่น
590
ถูกกับกระเป๋านะ
590
ได้แม่เอากระเป๋าเนี่ยนะ
ไม่เอาแล้วเอาอันนี้แทน
จิ๋วเลือกอันนี้นะคะมันคือตัว
ขอบคุณค่ะ โคมไฟ
โคมไฟ
กระเป๋าไม่เอาแล้ว
อุ้ยอยากได้กาชาปองอ่ะ
ไม่จบไม่สิ้นสักทีเพิ่งได้ไอ้นี่มา 590
อุ้ยร้านนี้อันตรายเหมือนกันนะ
ใช่มันมีของน่ารักเยอะอะ
ทำไมนะ
เมื่อกี้แม่เห็นผิด
เฮ้ยคุณแม่อย่าบอกเขาว่าโซนนู้นมีตุ๊กตาอีกอย่าบอกเขานะ
ไหน วิ่งไปแล้วป่ะ
เฮ้ยป้าหนูอยากทำอันเนี้ยใน TikTok ที่มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาจะล่าสีแล้วมันเป็น DIY อะ
เอาอีกแล้ว วันนี้จะได้กลับบ้าน
เดี๋ยว
แต่ว่า
ไหมเขาจะปิดแล้วห้างจะปิดแล้ว
มันคืออะไรพูดใหม่สิพูดใหม่สิคืออะไร
ที่มันเป็นล่าสี DIY เองแบบิกอะแต่ว่าอันนี้มีหลายตัว
แล้วเขาจะลาดสีแต่วันนี้เขาปิดแล้วเขาปิดแล้ววันหลังอ่ะเธอค่อยมาทำ
ล่า อ้าว วันหลังต้องพามานะ
เท่าไหร่คะดูได้เด็กจิ๋วเท่าไหร่คะป้าดูไม่เห็น
899
โอ้โห
นี่ไงราดแล้วมันก็จะเขาให้ผสมสีที่เราต้องการแล้วก็ราดลงไปแบบนี้เขาชอบมีขึ้นใน
ใช่แล้วก็ราดลงไปแล้วก็จะเป็น pattern ของเราเอง
TikTok ใน Reel อ่ะแบบ
ใช่แบบ
เหรอ
ทำอ่ะเออ
ราดเป็นกระปุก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  แล้วคนก็จะหงุดหงิดว่าเขาราดไม่โดนแล้วมันเปลืองสี
ใช่เนี่ยนี่มันจะมีเป็นแบบตัวเล็กด้วยเออ
นี่ไงตัวเล็ก 199 เอง
ทำตัวเล็กก็ได้ไม่ต้องทำตัวใหญ่
เรา paint หน้าเองก็ได้เนี่ย
เออ
เออเพนหน้าเธออย่าเลยอย่า
อย่าจับเห็นไหม
นี่ไงนี่ไงเขาบอ
โอ้
สียังไม่แห้ง
กว่า รายละเอียดเทสีหมีก็คือหมีพวงกุญแจ1อันสี3ตลับอะไรอย่างงี้มันจะมีหลายราคาตั้งแต่199 699 1,200 1,900
ไม่เป็นไรหนูไปดูตุ๊กตาก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยเขามีให้ paint เอง
โอ้ที่นี่มีงานคราฟต์เยอะนะ
หูร้านนี้อันตรายมาก
มาวันหลังอีก
เฮ้ยจิ๋วแปลว่าแบบนี้หน้าร้านนี่คือทำเองเหรอ
ใช่เขาให้เรียงเครเอง
ใช่หู
วันหลังมาใหม่วันหลังมาใหม่
มาหลังมาอีกนะทำเยอะๆ
เนี่ยจิ๋วดูดิเพ้นจานแบบนี้ก็น่ารักเนี่ย
แต่ว่าร้านนี้ห้ามสนับสนุนเพราะเขาตัดหนังควายมาทำ
เฮ้ยไหนของแท้ของปลอมของปลอมมั้ง
หลบก่อน
Living Space เนี่ยนะ
ป้าที่หนูพูดตั้งแต่ตอนนั้นไงว่าหนูอยากให้ตุ๊กตาครัวซองอ่ะแล้วป้าผมไม่นี่ไงนี่
เท่าไหร่
หนูพูดตั้งแต่ตอนที่เราเจอกันแล้วอะตั้งแต่ที่มาถึงห้างนี้แล้วหนูบอกว่าอยากได้ตุ๊กตาครัวซอง
เขาจะเอาครัวซองเมื่อกี้ที่เขาจะวิ่งลงไปอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
อ๋อจาก450เหลือ380
เฮ้ย คุ้มคุ้มคุ้มออกตังค์เองนะ
อ้าวหนูเอาตังเองหนูเอาตังเองข้างหลังมีอีกแต่มันเป็นไหม้กับดิบๆอ่ะ
อุ้ยมีสีด้วย มีไหมกระดิบ
อันนี้เป็นครัวซองดิบและเสร็จแล้วเราเขาก็เอาไปทอดก็เป็นสีนี้แล้วสมมติเขาลืมดูนาฬิกาก็เป็นสีนี้
ไม่ถ่ายรูปถ่ายรูปน่ารักดีอ่ะตลก
เพราะฉะนั้นเราต้อง ซื้อ3อันเลย
ตลก
นี่ไงตัวนี้ไง
เออตัวในถุงมีตัวเดียวด้วยที่อยู่ในถุงนอกนั้นเขาอยู่นอกถุงหมดนะ
เนี่ยตัวนี้
จิ๋วอย่าไข แรงเกินจนมันในนี่นะแกะแกะมันจะเสีย
อ้าว ร้านนี้อันตรายมากเพราะมีเรื่องให้เสียตังค์เยอะมาก
วันนี้ได้อะไรไปบ้าง
นอกจากทำได้ music box ได้ไอเธอไอนี่
โคมไฟ
ต้นไม้แล้วก็ได้โคมไฟแล้วก็ได้ตุ๊กตาโคซอง
อ๋อ
จะมาอีกใช่ไหมมาทำอะไร
ใครมาเนี่ย หนูเห็นรุ่นพี่ภาคไทยเขาใช้แล้วหนูอยากได้มากมันเป็นยาดมยาวอย่างเงี้ย
แล้วจมูกใครจะใหญ่ขนาดนี้
ไม่มันมีอันเล็กๆอยู่ข้างใน
ไม่ใช่ คือมันมีอะไรเลยข้างในแต่พี่เขาอะเอามาเทออกมาแล้วเขาก็เอาผ้าใหญ่ๆมาคลุมอะ
อ๋อ ไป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 กลับแล้วกลับแล้วบ๊ายบาย